สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้ผมมาทุ่งหัวทำนบนะ ได้รัง สำนักขุนเนน ข้าวนี่กำลังเป็นพับพึงเลยฮะเนี่ย ดูฮะ ข้าวนี่เกี่ยวได้แล้วนะ เนี่ย ข้าวนี่เกี่ยวได้แล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย แต่ทั้งทุ่งเลยเนี่ย รับหมื่นไร่ รับหมื่นไร่ไม่มีรถเกี่ยวเลย ดูดิ ใครมีรถเกี่ยวนะเนี่ย โอ้เมื่อก่อนผมนะ ผมเป็นนายหน้าตอนผมทำนานะ เกี่ยวข้าวนะ บานเลยเนี่ย ดูดิ ทั้งทุ่งนะครับ ดูดิ เป็นหมื่นไร่อ่ะ ข้าวหอมมะลิมันจะสุกพร้อมกันไง ขาดแคลนรถเกี่ยวอย่างหนักเลยที่หัวทำนบเนี่ย ได้รังสำนักคุณเนน นะครับ ใครมีรถเกี่ยวมาเกี่ยวได้เลยเนี่ย แต่ว่างานคงจะเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ดูดิ ทั้งทุ่งนะฮะ เหลืองสุกพร้อมกันเลย ขาดแคลนรถเกี่ยวอย่างหนักเลยครับผม อ่า ใครได้ยินข่าวนี้นะใครรถเกี่ยวมีเพื่อนๆนะ มาเกี่ยวได้เลยสำนักคุณเนนเนี่ยยังไงก็ได้เกี่ยว นับพันนับหมื่นไร่อ่ะจริงๆ ข้าวหอมมะลิ โอเคครับ สวัสดีครับ ส่งข่าวส่งข่าว